รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Every single day, I'm gonna make.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการไอเดียบ้านนะคะ และก่อนที่เราจะไปพบกับไอเดียดีๆในการสร้างบ้าน อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่ท่านผู้ชมจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากไอเดียบ้านค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ ไอเดียบ้านก็มีแบบบ้านสวยๆมาฝากท่านผู้ชมเช่นเคยนะคะ วันนี้เรายินดีนำเสนอแบบบ้านชั้นเดียวสไตล์โมเดิร์นนะคะ ซึ่งเป็นของคุณเบียร์และครอบครัวค่ะ เป็นผลงานการก่อสร้างของบริษัท PT Home Engineering จำกัดนะคะ และอย่ารอช้ากันเลยค่ะ ไปติดตามรับชมรีวิวนี้กันเลยจ้า และสำหรับบ้านเดี่ยวชั้นเดียวสไตล์โมเดิร์นหลังนี้นะคะ ก็มาพร้อมกับหลังคาเพิงหมาแหงนแบบซ้อนชั้นค่ะ ด้านหน้านะคะมีการต่อเติมหลังคาเพื่อทำเป็นระเบียงนะคะ ในส่วนตัวบ้านนะคะ ภายนอกตกแต่งด้วยโทนสีเทาและสีน้ำตาลค่ะ ผนังใต้ชายคากรุด้วยไม้ฝาสีน้ำตาลเข้มนะคะ และในส่วนตรงนี้นะคะ ก็มีการติดช่องระบายอากาศด้วยค่ะ ส่วนผนังนะคะทาด้วยสีเทาอ่อน ฐานด้านล่างนะคะ จะมีสีเทาเข้มตัดด้วยบัวปูนสีขาวนะคะ สร้างความโดดเด่นให้กับผนังของตัวบ้าน ด้วยบัวปูนสีน้ำตาลเข้มที่เป็นแบบแนวตั้งละค่ะท่านผู้ชม และสำหรับมุมด้านข้างของตัวบ้านนะคะ ผนังบ้านก็ประดับด้วยโคมไฟสไตล์โมเดิร์น มีหลอดไฟนีออนนะคะ เพื่อใช้แสงส่องสว่างในยามค่ำคืน และอีกทั้งยังมีประตูที่ใช้เป็นทางเข้าออกบ้านอีกแห่งหนึ่งด้วยล่ะค่ะ และรอบๆฐานของตัวบ้านนะคะ ก็มีการเทปูนซีเมนต์เป็นพื้นฐานนะคะ และก็เพื่อเป็นทางเดินรอบบ้านด้วยค่ะ ง่ายต่อการทำความสะอาดนะคะ และเมื่อหน้าฝนนะคะ ก็จะทำให้พวกเศษโคลนต่างๆนะคะ ไม่กระเด็นติดตัวบ้านละค่ะ ในส่วนบริเวณหน้าบ้านนะคะ ก็ดูโดดเด่นด้วยบัวปูนสีน้ำตาลละค่ะ มีการติดตั้งหน้าต่างเป็นแบบทรงสูงขอบกระจกนะคะ ก็จะเป็นอลูมิเนียมสีขาว ล้อมรอบด้วยบัวปูนสีขาวอีกทีนึงค่ะ ดูทันสมัยเหมาะสมกับแบบบ้านสไตล์โมเดิร์นเป็นอย่างดีเลยทีเดียว และบันไดทางขึ้นบ้านนะคะ ก็ถูกปูด้วยกระเบื้องโทนสีเทา เสาหน้าบ้านนะคะ มีการกรุด้วยกระเบื้องโทนสีเทาและสีครีมค่ะ ตกแต่งด้วยบัวปูนสีขาวอีกรอบหนึ่งนะคะ มีการประดับโคมไฟสไตล์โมเดิร์นไว้ด้วยล่ะค่ะ และสำหรับพื้นระเบียงนะคะ ก็มีการปูกระเบื้องเป็นลวดลายโทนสีเทา เช่นเดียวกันกับบันไดนะคะ มีการติดตั้งราวกันตกนะคะ เป็นระแนงเหล็กสีดำ ด้านข้างก็จะมีที่นั่งนะคะ มีการก่อพนักพิงสำหรับนั่งชมวิวธรรมชาติ หรือว่าจะให้สมาชิกภายในบ้านนะคะ มาทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันตรงนี้ก็ได้นะคะ เพราะว่าพื้นที่ก็กว้างขวางพอสมควรค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของภายในกันบ้างนะคะห้องโถงภายในบ้านก็จะมีการทาผนังด้วยสีเทาอ่อน ตัดกับบัวกันเปื้อนสีขาวค่ะ มีการปูพื้นด้วยกระเบื้องแกรนิโตสีครีม และบนฝ้าเพดานนะคะ ก็จะมีการดีไซน์เป็นพิเศษละค่ะ มีการประดับโคมไฟเป็นสไตล์โมเดิร์นตรงกลางนะคะ และก็มีไฟดาวไลน์ทั้งหมด 4 มุมค่ะท่านผู้ชม และในมุมห้องนอนนะคะ ก็มีการตกแต่งด้วยโทนสีเทาอ่อน เช่นเดียวกันกับห้องโถงนะคะ ประตูห้องนอนก็จะเป็นสีขาวเป็นวงกบสีน้ำตาล ส่วนประตูห้องน้ำนะคะ เลือกใช้เป็นประตูสีน้ำตาล วงกบสีขาวนะคะ ใช้สลับไปสลับมานะคะ แต่ก็สร้างความโดดเด่นได้ไม่น้อยค่ะ และภายในห้องนอนนะคะ ก็จะมีการติดตั้งหน้าต่างเพื่อรับแสงและระบายอากาศนะคะ ทำให้ห้องนอนเราดูโปร่งโล่งสบายยิ่งขึ้นค่ะ เหมาะสำหรับการพักผ่อนมากๆเลยค่ะ และอีกห้องนึงนะคะ ที่ควรจะมีภายในบ้านก็คือห้องน้ำนั่นเองนะคะ มีการตกแต่งออกมาอย่างสวยงามค่ะ ส่วนของผนังนะคะ จะกรุด้วยกระเบื้องลวดลายโทนสีดำเทา และจะมีโทนสีครีม มีช่องหน้าต่างสำหรับระบายความอับชื้นนะคะ มีการปูกระเบื้องโทนสีครีม และติดตั้งสุขภัณฑ์เครื่องอำนวยความสะดวกพร้อมใช้งานอย่างครบครันแล้วค่ะ ห้องน้ำทั้งหมดนะคะ จะมี 2 ห้องค่ะท่านผู้ชม และสำหรับห้องถัดมานะคะ ก็จะตกแต่งแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงนะคะ ตรงผนังค่ะ ก็จะมีการติดกระเบื้องโทนสีเทาอ่อนและสีเทาเข้ม คาดด้วยกระเบื้องโมเสสสีดำ มีการปูพื้นด้วยกระเบื้องลวดลายโทนสีสวยงามนะคะ ติดตั้งสุขภัณฑ์พร้อมใช้งานเช่นเดียวกันละค่ะ และสำหรับฟังก์ชันของบ้านหลังนี้นะคะ ก็จะมีขนาด 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องโถง 1 ห้องครัวนะคะ พื้นที่ใช้สอยทั้งหมด 74 ตารางเมตรนะคะ และหลายๆท่านคงอยากจะทราบงบประมาณในการก่อสร้างแล้วใช่ไหมล่ะคะ งบประมาณในการก่อสร้างบ้านหลังนี้นะคะ อยู่ที่ 850,000 บาทนะคะท่านผู้ชม และถ้าหากว่าท่านผู้ชมคนไหนที่สนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อช่างได้ตามข้อมูลที่ให้ไว้ด้านล่างนี้เลยจ้า ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิวบ้านสวยๆหลังนี้นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะไอเดียบ้านหวังเป็นอย่างยิ่งนะคะ ว่าท่านผู้ชมอาจจะมีไอเดียในการไปต่อยอดสร้างบ้านของตัวเองไม่มากก็น้อยนะคะ หรือว่าถ้าใครมีความคิดเห็นอื่นๆนะคะ ก็สามารถพูดคุยกันใต้ด้านล่างคลิปนี้ค่ะ และอย่างที่เคยได้แจ้งไปในทุกๆคลิปนะคะ งบประมาณในการก่อสร้างบ้านแต่ละหลังขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นค่าก่อสร้าง ค่าช่าง เกรดของวัสดุต่างๆนะคะ หรือแม้แต่จะเป็นพื้นที่ในการก่อสร้าง ฉะนั้นแล้วนะคะ บ้านหลังนี้จึงมีไว้เพื่อเป็นตัวอย่างในการศึกษาเท่านั้น ไม่สามารถนำไปเป็นมาตรฐานในการสร้างบ้านหลังอื่นๆ ที่มีสภาพปัจจัยแตกต่างกันได้ค่ะ และไม่ว่ายังไงก็ตามนะคะ ไอเดียบ้านก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนที่มีฝันอยากจะมีบ้านนะคะ สักวันหนึ่งจะต้องเป็นของเราสู้ๆค่ะ และก่อนจะจากกันไปในวันนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ไอเดียบ้านด้วยนะคะ และท่านผู้ชมสามารถติดตามไอเดียบ้านได้อีกหนึ่งช่องทางนะคะ นั่นก็คือทางแฟนเพจ Facebook ไอเดียบ้านจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างของตัวคลิปค่ะ และสำหรับวันนี้ไอเดียบ้านก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ